สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็น สูตรลาวพัฒนาสูตรเลขวิ่งสองตัวนี่ครับ งวดที่ผ่านมานี่ มันออกไปที่เจ็ด ศูนย์เก้า หกเก้าแปดก็งวดนี้ไม่มาครับ แต่ว่า ไอ้เลขตรงนี้ผมจะเขียนไว้เหมือนเดิมสามตัวข้างล่างนี่ อย่างงวดก่อนมันเข้าเจ็ดหกตรงนี้ถ้ามันไม่มาข้างบนมันก็จะมาข้างล่างแต่งวดนี้ก็เข้าข้างล่างเข้า สามตัวนี้คือเก้าแปด ถ้าสองตัวนี้ไม่มาสามตัวนี้ก็จะมาครับนี่ครับ ถ้าเด่นสองตัวนี้ไม่มา สามตัวข้างล่างจะมาแทน มาคำนวณกันต่อครับ สำหรับ ลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ยี่สิบเอ็ดวันพุธครับ ก็ ตั้งเหมือนเดิมครับ จะได้เจ็ด เก้า เจ็ด หก หก สอง เลขเบิ้ลอีกแล้วครับเนี่ยเลขหามเลย งวดนี้ได้เลขแบบนี้ครับเลขแบบนี้มักจะมา สองบวกห้า ก็จะได้เจ็ด ถ้าได้เจ็ดก็จะเหมือนสูตรนี้ครับข้างบนได้เจ็ดเหมือนกัน งวดที่มันออกศูนย์เจ็ดหก เห็นไหมครับ มันมาแปดกับศูนย์ แต่ถ้าทั้งหมดไหนได้หนึ่งกับสามนี่มันมีอยู่ครั้งหนึ่งมันไม่มา สูตรนี้ก็ไม่มาเหมือนกัน ไม่รู้มันเป็นอะไรครับ ถ้าได้หนึ่งแบบเนี้ย ได้หนึ่งกับสามอย่างเงี้ยมันเหมือนกับเป็นเลขอาถรรพ์อะไรก็ไม่รู้ หนึ่งกับสาม จะไม่มาครับ เลขจะไม่มาเลย อันนี้ก็เจ็ด แล้วก็แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่ นี่ครับ ก็จะได้ เด่นตัวนี้ครับ แปดกับศูนย์ นี่ครับ นี่ครับ วันนี้ได้แปดกับศูนย์ สำหรับเลขวิ่งสูตรนี้ นี่ครับได้แปดกับศูนย์เลขวิ่งสูตรนี้ สูตรไหนถ้าได้หนึ่งกับสามนี่จะไม่มาเลยครับ ไม่รู้เป็นอะไร แต่ถ้าอย่างเงี้ยจะมา งวดก่อนที่มันหลุดก็คือหนึ่งกับสามนี่แหละ สูตรนี้แหละ งวดนี้ ก็ไม่มา งวดนี้ก็ได้ แปดกับศูนย์ไป วิ่งล่างครับแปดกับศูนย์ แล้วผมจะมีเลขประจำวันครับ เป็นเลขกำลังวัน ถ้าเลขกำลังวัน อันนี้เป็นเป็นสถิติวันพุธนะครับ สำหรับเลขวันพุธ อันนี้รวมวันพุธมาให้ครับ อย่างงวดนี้มันออกอะไรครับ สองแปด เจ็ดห้า เลขสี่ตัวใช่ไหม ก็สองแปดมี สี่ห้ามีครับ ก็เข้าไปที่ สองแปด แล้วก็สี่ห้าห้าสี่ มันมีสองมีแปดมีห้า มีสี่ นี่ครับ คือเลขมันออกแบบนี้ มีสองแปดสี่ห้า มีหนึ่งมีหกมีเก้า เพราะว่าวันพุธเลขวันพุธก็จะมีแบบนี้แหละครับ มีสอง ตรงนี้ครับ เลขไปออกไปที่อะไรครับสองแปดก็มี สองแปดเข้า แล้วก็ เจ็ดห้าก็ห้ามา เท่ากับว่า มาสามตัวครับ นี่ครับ สำหรับ วันพุธ เลขกำลังวัน ถัดมาออกห้าเก้าสี่หนึ่ง มีห้าเก้าสี่หนึ่งอันนี้มาครบหมดเลยครับ วันพุธ มีทั้งห้าเก้า สี่หนึ่งงวดนี้สี่ตัวมาหมดครับ นี่ครับห้าเก้าสี่หนึ่งเลขกำลังวันพุธ งวดถัดมาสี่สามสองสี่ สี่สามสองสี่ก็เข้าไปที่สองกับสี่ ก็มา สี่บนสี่ล่างเหมือนกันครับ งวดถัดมาวันพุธเหมือนกันก็สามหกหกสี่ ก็มาที่หกกับสี่ครับนี่ครับ หกกับสี่ก็เข้าไป นี่ครับ มาหกสี่งวดถัดมา ห้าสี่ศูนย์สอง ก็เข้าไปที่ห้าสี่ครับ แล้วก็มีสองมาด้วย เท่ากับว่างวดนี้มีสอง มีห้ามีสี่ แล้วงวดถัดมา หนึ่งสองเจ็ดสี่ มีหนึ่งสองแล้วก็สี่ครับ นี่ครับ แล้วงวดประจำวันนี้วันพุธ นี่ครับ ก็มี นี่ครับก็ดูตารางเอาครับสำหรับวันพุธเลขกำลังวัน นี่ครับ แคปหน้าจอไว้ครับ เอาไว้ดูครับสำหรับ ลาวพัฒนาประจำวันพุธครับ สถิติดูแล้วมันมาครับนี่ครับสำหรับวันพุธ คือเลขในนี้จะมาหมดเลยครับเนี่ย เนี่ยสถิติ วันพุธจะมีเลขสี่กับเลขสองอะ มาบ่อยครับนี่สองสองอันนี้สี่สี่สี่ เลขห้าก็มาเหมือนกัน ส่วนมากเลขสี่ครับ สี่กับสองจะมาบ่อย ส่วนงวดนี้ แปดกับศูนย์ ดูเลขกำลังวันครับ ก็มีเลขแปดตัวเดียวครับ เลขแปดตัวนี้ เก้ากับหกตรงนี้มีเก้ากับหกครับ นี่ครับ ก็มีเก้ากับหก เท่ากับว่าเลขเด่นมีหกมีเก้าแล้วก็มีแปด มีหก มีเก้าแล้วก็มีแปดนี่ครับเลขกำลังวัน อันนี้กำลังวันครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเลขกำลังวันนะครับ ถ้าในนี้มันมาแบบนี้เพราะ วันพุธมันมีแบบนี้ครับก็คลิปนี้ก็เอาสูตรเลขวิ่ง มาฝากแค่นี้กันครับขอบคุณครับขอให้ทุกคน โชคดีครับ ร่ำร่ำรวยๆทุกๆคนครับขอบคุณครับ